สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีก๋านครับ ดูแลกว่างพักตั๋ว กว่างระยะพักตั๋วนะครับ เฮาต้องมาหา ต้องฮู้ครับ ต้องฮู้เกี่ยวกับรายละเอียดของกว่างก่อนครับ เวลาเป๋นดักแด้นะครับ เป๋นดักแด้ ลอกคราบออกมาเป๋นกว่างอย่างอี้นะครับ มาดูกั๋นเน่อ นี่ลอกคราบเป๋นกว่าง มันจะอยู่ในโพรงนี่ครับ นี่ก็กว่างอยู่ในโพรงนี่นะครับ แล้วเฮาเปิดโพรงเนาะ เปิดโพรงแล้วมันก็ลอกคราบเป๋นกว่าง มันก็อยู่ในโพรง เฮาหื้อมันอยู่ในโพรงอี้ก่อนประมาณสัก 3 วันนะครับ หื้อมันอยู่ในโพรงอี้สัก 3 วันเนาะ หลังจากมันอยู่ในโพรงนี่ 3 วันนะครับ มันจะพักตั๋วอย่างอี้นะครับ ประมาณ 45 วันนะครับ 45 วันถึง 60 วันแล้วแต่นะครับ 45 วันถึง 60 วันแล้วแต่กว่างนะครับเนาะ โดยประมาณก็ประมาณ 45 วันบวกลบนะ มันจะพักตั๋วเป๋นกว่างอี้นะ เนี่ย หลังจากมันออกมาเป๋นกว่างนะครับเนาะ เฮาเจออี้ละ 3 วัน มาทำอย่างไรต่อนะครับ เฮาก็เอาออกมาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เอาออกมาเลยนะครับ เอามาจากไหน เราเอาดินถมครับ โอ้โห ดินเนอร์ เดี๋ยวผมเอาออกก่อน เล็บมันคมนะครับ เนี่ย เฮาเป๋นกว่างอี้นะครับเนาะ นี่คือกว่างพักตั๋ว กว่างพักตั๋ว เนี่ย ตั๋วนี้นะครับ กว่างพักตั๋ว เนี่ยพักตั๋ว เฮาก็เอานะครับ เอาแมสนะครับ หรือดินก็ได้นะครับ เฮากดไปหน้อยก่อน หน้อยก็เอากว่างวางไปครับ กว่างวางไป แล้วก็ถม ถมเลย เนี่ย ประมาณนี้ เนี่ย บ่ต้องกดมันนะครับเนี่ย ดินก็ประมาณชื้นนิดหน่อยนะครับ เหมือนกับเป๋นดินน่ะ เหมือนขี้ดินน่ะ ขี้ดินนี่มันมีความชื้นน้อยๆ นะครับ อี้ เฮาก็ปิดฝาไว้ แค่นี้ครับ เรียบร้อยละ ก็เอาวางไว้ เฮาก็วางไว้ น่ะ วางไว้ มันจะพักตั๋วอยู่ในเนี่ยประมาณ 45 วันถึง 60 วัน หลังจากนั้นถ้าหากว่ามันจะขึ้นมากิ๋นอ้อย มันจะอย่างไร อันดับแรกมันจะแมนหัวขึ้นมา แมนหัวขึ้นมา วันแรกอาจจะแมนหัวขึ้นมา วันตี้สองอาจจะมาเตียว เตียว เตียว เฮาก็เอาอ้อยหื้อมันกิ๋นก่อน ล่อมันก่อน มันก็กิ๋นอ้อย กิ๋นอ้อย มันก็ดำลงไปแหม สัก 2-3 วันมันขึ้นมา มันขึ้นมาเตียว ถ้ามันกิ๋นอ้อยแหมกำ เฮาก็เอาขึ้นได้เลยนะครับเนาะ แล้วก็ระยะนี้ถามว่า เฮาเยียะอย่างใดกับมันได้พ่องนะครับเนาะ ระยะนี้เนี่ย ต๋อนนี้มันพักตั๋วนะ ระยะพักตั๋วนะครับ เฮาสามารถเอามาเล่นได้ มากำได้ เดี๋ยวผมจะเอากว่างของผม แน่ มาหื้อดูหน่อย อันนี้สมมุติ อันนี้เรียบร้อยนะ ตามนี้ก่อน ตามนี้ก่อน นี่กว่างของผม ตัวนี้ สมมุติตัวนี้เนาะ เนี่ย นี่เป๋นแด้ตั้งแต่วันตี้ 15 เมษานะ เนี่ยเป๋นแด้ตั้งแต่ 15 เมษา เฮาเอามาดูได้ครับ เฮาอยากหันมัน เฮาอะไรหามัน เฮาก็เอามาดูได้ มาดูได้บ่อยก็มาดูได้ตลอดนะครับ เนี่ย เฮาก็เทนี่ มาดู มาจับดู เนี่ย ก็ เอามาเกาะไว้ เนี่ย เนาะ เนี่ย เสียงมันก็พักตั๋วครับ เนาะ เสียงมันจะพร้อม เนี่ย เฮาใค่หันมันนะครับ เฮาอะไรหันมัน เฮาก็เอามาดูได้ เอามากำมาแยงผ่อ เนี่ย โอเค เฮาหันละเนาะ เฮาก็เอาปล่อยลงไปเหมือนเดิม เดี๋ยวหื้อมันลงไปพักตั๋วเหมือนเดิม นะครับ มันก็คือกวางนั่นแหละ แต่ว่ามันบ่กิ๋นอ้อยเตื้อบ่ได้ มันต้องอยู่ในดินก่อน พักตั๋ว เนี่ยก็ นี่ มันก็นี่ ใส่ในดินนี่ มันตึงมุดลงของมันคนเดียวมันก็ เนี่ย มันจะมุดลงดินละ เนี่ย มันตึงมุดลงดินครับ มันก็ ดอ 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 มุดลงดินละ เฮาก็ถม เนี่ยครับ เนี่ย มันก็เอาเก็บไว้ ข้อดีนะครับ ข้อดีของสำหรับบางคน บางคนกั๋วนะครับ อันนี้เป๋นสำหรับบางคนกั๋วจะไปเจอกวางตี้มันเป๋นกวางเก่านะครับ ถ้าซื้อกวางพักตั๋วไป มั่นใจ๋เลยว่ากวางพักตั๋วเนี่ย บ่เป๋นกวางเก่า บ่เป๋นกวางแก่ บ่เป๋นกวางก้าน แน่นอน เป๋นกวางสดใหม่ 100% แน่ ก็นี่เป๋นข้อดีของเปิ้น เนี่ย บางคนเปิ้นก็ซื้อไป เปิ้นบอกว่า เออ ผมจะเอาพักตั๋วอย่างเดียวเน่อ เพราะว่าพักตั๋วนี่มั่นใจ๋ เนี่ย มั่นใจ๋นะ มั่นใจ๋ว่าบ่เจอกวางเก่าแน่นอน เพราะว่าขึ้นกับเปิ้น ขึ้นคนเดียว แน่ เอาไปลุ้นได้ ขึ้นคนเดียว บ่ขึ้น บ่ไปซื้อมานะ ขึ้นคนเดียว เนี่ย ขึ้นตี้หั้นเลย เนี่ย ขึ้นตี้บ้านเลย เป๋นกวางใหม่ 100% บ่เป๋นกวางเก่า บ่เป๋นกวางแก่ แล้วฮู้อายุของมันตวย ฮู้เวลาเกิดตวย แล้วก็สามารถเอามากำมาดูได้ เนี่ย กำมันพักตั๋วนี่ 45 วันเนาะ 45 วันนี่อะ อย่างน้อยก็อยู่กับเฮาเนี่ยประมาณ 1 เดือน เฮาเอามาผ่อได้ นะ เฮาอยู่กับกวางได้ 1 เดือน แล้วก็กิ๋นอ้อยแหมเป๋นเดือน เฮาสามารถอยู่กับมันได้เหมือนเป๋น 3 เดือนมันน่ะ สามารถอยู่กับมันได้ นี่คือข้อดีของก๋านมีกวางพักตั๋ว ตี้ผมขายกวางพักตั๋วก็เพราะว่าส่วนนึ่งเปิ้นต้องก๋านประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็เฮาใส่ตะกี้ เก็บไว้เลย เขียนวันตี้ตี้เดียวว่าพักตั๋วเมื่อใดเนาะ พักตั๋วเมื่อใด อันนี้เป๋นความฮู้นะครับเนาะ เป๋นความฮู้สำหรับคนตี้ถามว่ากวางพักตั๋วเนี่ยอย่างใด นะครับ อันนี้มาบอกละนะ สำหรับท่านตี้มาเห็นคลิปนี้คลิปแรกนะครับ สามารถค้นหาช่องผมแล้วก็ติดตามช่องของผมได้นะครับ พิมพ์ใน YouTube ครับ พิมพ์ไปเลยว่าทองเบิ่มกวางเพาะนะครับ พิมพ์ใน YouTube ไปเลยว่าทองเบิ่มกวางเพาะนะครับ แล้วก็เข้าไปช่องของผม ไปติดตามนะครับ แล้วก็ผมจะมาแนะนำ มาสอนวิธีเทคนิคนะ ก๋านเพาะพันธุ์กวาง อะหยังหลายๆ อย่างครับ เกี่ยวกับกวางนะครับ เกี่ยวกับกวางหื้อท่านได้ฮู้นะครับเนาะ แล้วก็ มาขายกว่างตวยนะ มาขายกว่าง ถ้ากว่างเนี่ย ถ้ามันพร้อม อายุมันได้ผมก็จะขายเนาะ ถ้าอายุมันบ่ได้ ผมก็บ่ขายเตื้อนะครับเนาะ อย่างน้อยก็หื้อมันพักตั๋วประมาณสัก 10 วันนะ หื้อมันพักตั๋วสัก 10 วัน หื้อร่างกายมันดี หื้อมันแข็งแรง เฮาถึงจะส่งหื้อลูกค้าได้นะครับเนาะ เมื่อส่งไปถึงลูกค้า ลูกค้าก็เอาแก้วมาอีกเนี่ย มันมีฮูเหมือนกัน มีฮูอย่าง จี้ฮูอย่าง ก็ไว้อะ เอาวางไว้ในบ้านเนี่ย บ่ดีไว้ เอาไว้ตี้ฮ้อนเนี่ย ไว้ตี้อากาศเย็นสบายนะครับ มันก็อยู่ของมันเนี่ยครับ ถึงเวลามันขึ้นมา มันก็ขึ้น เฮาใค่หัน เฮาก็เอาไม้กำผ่อแน่นะครับ โอเคนะครับเนาะ สวัสดีครับ